กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ วันนี้จูนกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ได้เวลามากอกแล้วจ้ะมื้อนี้จูนสิชวนกินก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นหมูค่ะ จูนใส่เส้นหมี่เหลืองค่ะ เส้นของคนจีนเนาะค่ะเนาะจูนซื้ออยู่ร้านจีนค่ะ อยากลองค่ะ อยากลองกับลูกชิ้นหมูยัดใส่ค่ะ ผักหญ้าก็มีเท่าที่เห็นค่ะก็สิกินกับบักพริกเรากะกะปิเนาะค่ะเนาะมากินนำกันค่ะ4 โมงแลงเนาะจูนว่า <laughs> โอเค The time now 4 p.m. I'm going to have pork noodle soup. Yeah, I use this one wheat flour. Yeah, noodle. Come join me, come, come. มาพี่น้อง อยากกินจูนสิลองกินเบิ่งค่ะ เอามาผัดคือเส้นนั้นหมี่ซั่วกับสิแซ่บเลยเนาะจูนว่า มาค่ะ ก็ค่ะเส้นหมี่ซั่วปรุงเรียบร้อยค่ะ พริกกับกะปิถั่วฝักยาว มื้อนี้จูนแวะร้านจีน ได้ผักบุ้งได้ถั่วฝักยาวได้ถั่วงอกถั่วงอกอันนี้ใบสะระแหน่ค่ะ กินแบบคล้ายๆกินกับมิ้นท์ไหมค่ะ เขาเรียกว่า herb <coughs> herb ต่างๆคือสิหอมค่ะหอมหอมหมูยัดไส้มารัวกระสุนค่ะรีบๆกินรีบๆไปทบทวนบทเรียนเดี๋ยวมื้อหน้าสิผัดให้แฟนจูนลองกินค่ะแซ่บดีอยู่จ้ะกะปิกินอยู่ผู้เดียวแต้มเข้าไปเลยค่ะว่าต้องตักออกมันใกล้สิหมดแล้ว ผักบุ้งก็เหลือแพ็คสุดท้าย ถั่วงอกก็เหลือแพ็คสุดท้าย ถั่วฝักยาวก็เหลือแพ็คสุดท้าย พี่น้อง จูนโชคดี <laughs> จูนไปได้มา มื้อวานมาสิย่างไปก็เลย เออ บ่ดีกว่า คันไปมื้อวานก็สิมีให้เลือกหลายอยู่ค่ะ วันพุธ เพราะส่วนมากของร้านจีนแถวบ้านนี่ เขาลงของวันพุธค่ะ กินเป็นน้ำซุปบ่ปานใดค่ะ เส้นนี่ ต้องถ้าผัดค่ะ เด็กน้อยยกอยู่สองคน กินข้าวเรียบร้อยแล้ว พ่อพาพี่ชายไปฉีดวัคซีนค่ะ เด็กน้อยอายุ 11 ขวบ แฟนจะบอกว่าประมาณ 5 ขวบก็เท่าไหร่ขึ้นไป เขาให้ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ของไฟเซอร์ค่ะ สำหรับเด็กน้อยอยู่สเปน พอดีลูกชายได้คิวมื้อนี้ หัวไชเท้า พริกเริ่มจะมา เมื่อเช้าจุน แทบบ่อยากตื่นพี่น้อง 9 โมงครึ่งจุนตื่น หมอกหนา 0 องศา หนาวคือหยังค่ะ หนาวเหน็บ เปรี้ยวนำ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวจูนสิปรุงเปรี้ยวนำค่ะ เส้นบ่เข้ากันค่ะ กับแบบน้ำ เว้าอีกก่อนค่ะ พอกินไปกินไปแล้ว texture มันบ่ไหค่ะ กินไปกินไปนึกว่ามันผัดหมี่ซั่วไปแล้วเส้น ลองเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องลองมั่ง <laughs> กินแต่เส้นแบบเดิมๆ แล้วก็สิเบื่อ ลองกินเส้นใหม่เบิ่งค่ะ ผักบุ้ง อาทิตย์หน้าก็จะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าแหละค่ะ 24เนี่ย 23 24เนี่ยแหละ ตะแคงก่อนค่ะ <laughs> จะได้เห็นว่าเหลือเท่าใด <laughs> มื้ออื่นวันเกิดแฟนจูน ครบ 46 <laughs> วันเวลามันเดินไวไวเนาะค่ะเนาะ บ่ทันใดก็สิสิ้นปีแล้ว จูนก็ติดแงกอยู่สเปน 2 ปีแล้ว ของจูนซื้อไว้ ตอนเริ่มมาใหม่ๆเลยค่ะ จูนก็ซื้ออยู่เมืองไทยเนาะค่ะ สั่งออนไลน์สิละค่ะ ตั้งหลายกล่องแล้วตอนนี้ คุณแม่บ้านบอก คุณแม่บ้านอยู่ตึก กินก็ติดฟันดีดี แข้วห่างบ่วะ เล็กน้อยเหลียวเบิ่งจูน ว่าอีหยังคือยืนอยู่ จูนก็เว้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่านางบ่มักอยู่ผู้เดียวค่ะ นาง อุ้ย นางย้าน ขนาดอยู่เฮือนนำกันเนี่ยค่ะ นางบ่มักอยู่ผู้เดียว เรียนเบิ่งจูนอยู่นอกประตู <laughs> จูนบอกว่าฉันสิกิน ฉันบ่อัดโดนดอก จูนว่าจั่งซี้ <coughs> บักพริก <coughs> เพราะตอนที่จูนเตรียมเครื่องเตรียมหยัง เขาก็เข้ามายืนเบิ่งจูนค่ะ ถามว่าอันนี้คือหยัง อันนั้นคือหยัง กำลังอยากฮู้อยากเห็นค่ะ ถามดูหลายบางเทื่อจะรำคาญไหมค่ะ วัยนี้เนาะค่ะเนาะ วัยนี้กำลังอยากฮู้ ยิ่งสิ่งเขาบ่เคยเห็นไหมค่ะ ถามจูนอยู่นั่นแหละ ขนาดเห็นจูนต้มน้ำซุปอยู่ถามว่าต้มอีหยัง จูนว่าเธอมองไม่เห็นเหรอว่าเป็นอะไร <laughs> จูนเลยว่าซุปไง บอกอ๋อ ว่าติ เห็นอยู่ว่าเป็นซุปก็ถามเฮา เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ มือใหม่เป็นหยังวะ ซื้อไก่มาแล้วค่ะ แล้วมื้อหน้าแกงไก่ใส่ฟักแฟงค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนำ แกงแบบบ้านนอกเฮาเลยค่ะ คลิปนี้จุดมาไวไปไวค่ะทุกคนค่ะเพราะมันเป็นเมนูที่กินแป๊บๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินโดนปานนั้นโอเคเนาะค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าพบกันเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ